เข้ามาให้ใหม่นะคะ ตามคำเรียกร้องเลยนะคะสำหรับ Toyota Corolla Cross รุ่นท็อปเลขไมล์80,000 โล และที่สำคัญwarranty ศูนย์ยังไม่หมดนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเอง สำหรับตัวรถนะคะที่จอดอยู่ด้านหน้าของนุ่นตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็น Toyota Corolla Cross นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2021 นะคะ เลขไมล์80,000 โล ราคาตั้งขายอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็เดี๋ยวนุ่นจะพารับชมรายละเอียดรอบตัวรถกันนะคะสำหรับ Cross คันนี้นะคะ เป็นรถโมเดลปี 2021 ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็มี Daylight เป็น LED นะคะ ในส่วนของโลโก้ Toyota ด้านหน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของเรดาร์เตือนก่อนกันชน มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน 2กไก่จอจาน 8692 จังหวัดกรุงเทพมหานคร และยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย มาต่อกันในส่วนของตัวล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงานะคะ อันนี้ก็เป็นขอบ 18 นะคะ สเปคเดิมจากโรงงาน มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ได้ยางสัปดาห์ที่ 35 ปี 2023 นะคะ ก็ดอกยางยังลึกยังหนาอยู่นะคะ ใช้อีกปี 2 ปีค่อยเปลี่ยนยังได้เลย แล้วก็จะได้คิ้วซุ้มล้อนะคะ เป็นสีดำด้าน มีโลโก้ไฮบริดติดอยู่ที่ด้านแก้มของตัวรถนั่นเอง ตัวรถมีการติดตั้งฟิล์มให้แล้วรอบคันพร้อมใช้งานนะคะ ขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดี ไม่หนาและไม่บางจนเกินไป มีสัญลักษณ์นะคะโตโยต้าติดไว้ที่กระจกด้านหน้า แปลว่ากระจกไม่เคยแตกและไม่เคยเปลี่ยนมาก่อน ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้พร้อมใช้งาน มีในส่วนของราวหลังคาด้านบน อันนี้ก็เป็นสเปคเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกัน กระจกมองข้างทั้งพับและปรับด้วยระบบไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสเปคเดิมจากโรงงาน มือเปิดประตูด้านนอกได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ และยังเป็นแบบ Smart Entry ทั้งสองฝั่งเลยนะคะอ่ะถอยหลังให้ดูภาพรวมด้านข้างกัน สำหรับด้านข้างนะคะ ที่นุ่นจะให้ดูเลยนั่นก็คือคมสันเหลี่ยมด้านข้างของเขาอยู่ครบ สีของตัวรถเป็นสีขาวมุกสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่เคยมีการเปลี่ยนสีหรือว่ากลับสีแต่อย่างใด ส่วนตัวเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 95 E20 แล้วก็ E85 ได้ด้วย ต่อมาด้านบนหลังคาจะมีในส่วนของครีบฉลามนะคะ ไว้รับคลื่นสัญญาณวิทยุ กระจกบานด้านท้ายนะคะ มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นหลอด LED และที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายก็ยังใช้งานได้เป็นปกติ กระจกบานด้านท้ายก็ยังเป็นของเดิมของแท้จากโรงงาน ส่วนชุดโคมไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นแบบ Full LED เลย มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว และไฟถอยรวมอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกัน มีในส่วนของโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางพื้นหลังสีฟ้า คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายได้สีขาว ตกแต่งตัวอักษรโครเมียมที่เป็นรุ่นของเขา มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งจากโรงงานมาให้เป็นที่เรียบร้อย นุ่นจะเปิดให้ดูนะคะ ในส่วนของประตูด้านท้าย ซึ่งเป็นการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านั่นเอง หรือว่ากดเปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้ สำหรับห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง เก็บของได้เยอะเป็นอย่างมาก มีในส่วนของฉากกั้นตรงกลางไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเก็บของนะคะ ได้เป็นระเบียบแล้วก็เรียบร้อย แต่ถ้าไม่ใช้ก็สามารถดึงแล้วก็เขาจะพับเก็บให้เลยนะคะ เปิดแผ่นไม้กระดานด้านล่างขึ้นมานะคะ ก็จะมีในส่วนของ เครื่องมือนะคะ แม่แรงนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือว่ายางอะไหล่สำรองเนี่ย ก็มีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน ส่วนรายละเอียดโครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยตัวรถไม่มีจมน้ำและไม่มีน้ำท่วม น็อตฝากระโปรงหรือว่าประตูด้านท้ายนะคะ เป็นสีขาวสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงาน รับประกันตัวรถนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวนุ่นจะทำการปิดประตูด้านท้ายนะคะ ซึ่งสามารถกดปุ่มได้เลยนะนี่ประตูเขาก็จะทำการค่อยๆปิดลงมาแบบนี้นั่นเองนะคะ เดินดูรอบตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้ามาดูกันต่อในส่วนของออปชันแล้วก็รายละเอียดภายในนะคะ สำหรับภายในนะคะ ก็จะเป็นสี two-tone สีดำนะคะ ตัดกับสีแดงนั่นเอง มือเปิดด้านในจะเป็นแบบเมทัลลิกสีเทานะคะ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้า ตัวล็อกกระจกเซ็นทรัลล็อกและกระจกทั้ง 4 บาน ปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับกระจกบานคนขับนั่นเองนะคะ ต่อกันที่พวงมาลัยนะคะ นี่เลย อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ก็รีวิวให้ชมกันก่อนเลยก่อนที่จะไปทำการเก็บงานนั่นเอง อันนี้จะเป็นหน้าตากุญแจของเขานะคะ ก็เป็นกุญแจ smart keyless นั่นเองนะคะ ก็เหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์เงียบมากๆนะคะ เข้ามาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction เนาะ ไว้สำหรับควบคุมเครื่องเสียง รับสายได้ วางสายได้นะ แล้วก็มี cruise control เรดาร์เตือนก่อนการชน แล้วก็ตัวล็อกเลนเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีในส่วนของปรับระดับไฟหน้าไฟตัดหมอกได้ด้วยนะคะ คันนี้นะ รถปี 2021 นะคะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 80,000 กับอีก 46 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งเป็นเลขไมล์แท้ประวัติศูนย์นะคะ สามารถตรวจสอบได้ มาต่อกันที่ตัวเครื่องเสียงนะคะ จะได้เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ก็สามารถฟัง CD ได้นะคะ วิทยุ FM AM ได้นะ และ มีในส่วนของกล้องรอบคันมาให้ด้วย แล้วเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยให้อัตโนมัตินี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ส่วนตัวระบบแอร์ตัวนี้จะปรับความเย็นให้อัตโนมัตินะคะ ซึ่งแบ่งแยกเป็น 2 โซนแบบอิสระเลยนะคะ พับพิงได้ตามใจชอบก็ได้ ส่วนตัวเกียร์นะคะ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะทรงตรงแบบนี้นะ ต่อมาในส่วนของ ตัวเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดีนะคะ ตัวนี้สภาพดีมากนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า มีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวเปิดรับแสงเนี่ยจะเป็นแบบ manual นะคะ แต่ว่าตัวกระจกอันนี้คือจะเป็นการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ซึ่งปุ่มเขาจะอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดีนะคะ เช่นเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ ตรงกลางเนี่ยดึงออกมาได้ก็จะเป็นในส่วนของพนักวางแขนนะคะ ก็วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ ด้านล่างมีในส่วนของถาดยางรองเท้าให้เป็นที่เรียบร้อย มีแอร์ตอนหลังให้ด้วยนะคะ จะทำให้ความเย็นเนี่ยกระจายได้ทั่วตัวรถนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นฝ้าที่เพดานด้านบนนะจะเป็นแบบสีดำนะ สีแบบเทาๆนะคะ จะทำให้การดูแลรักษาทำความสะอาดเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายกว่าเดิมด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการเลือกซื้อรถยนต์มือสองนะคะ ก็พลาดไม่ได้เลยที่จะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะคะ ของตัวรถคันนี้นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรานะคะ ก็มาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดตัวนี้อยู่ที่ขนาด 1,800 ซีซีนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า อัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 23-24 กิโลเมตรต่อลิตร หัวน็อตฝากระโปรงเป็นสีขาวสีเดิมนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับ น็อตแก้มก็สีเดิมนะคะ น็อตที่เชื่อมต่อคานทุกจุดก็ยังเป็นสีเดิม ไม่มีรอยถลอก แล้วก็ไม่มีรอยขยับ ส่วนคานด้านหน้าก็เดิมๆตรงๆนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะคะ นี่เลย ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีสัญลักษณ์โตโยต้าติดไว้แบบนี้ เพื่อบ่งบอกว่าของเดิมของแท้จากโรงงาน แผ่นกันความร้อนที่ติดอยู่กับฝากระโปรงนะคะ ก็สภาพดีสมบูรณ์นี่เลยค่ะ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบทุกจุดขอรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอน และที่สำคัญคันนี้warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะคะ เขาดูแลในส่วนของตัวถังเนี่ย 5 ปีหรือ 150,000 กิโล ส่วนแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ เขารับประกันถึง 10 ปีเต็มเลยนะคะ ซึ่งคันนี้รถปี 2021 นะคะ warranty ศูนย์หมดอีกทีปี 2031 เลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถเข้ามาใหม่ที่นุ่นรีวิวให้ชมกันในคลิปนี้ กับ Toyota Corolla Cross 1.8 Hybrid Premium Safety ปี 2021 เลขไมล์ 80,000 โล ราคา 799,000 บาท สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าตามหาอยู่ สามารถติดต่อนุ่นเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 004-004-2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ